องเกี่ยวก้อยเดิน แต่ปีนี้ มันดูเขินเขิน ไม่มีคู่เดินเชิญชมเที่ยวงาน ปีนี้ ลิเก ดนตรีคงมีคนล้น และภาพยนตร์ มีคนชมอย่างสำราญ เพื่อนสาวๆเขาอารมณ์หวาน ใบหน้า เบิกบานเพราะมีแฟนเกี่ยวแขนจูจี เศร้า เศร้าแต่เราคนดี ขาดคู่เดินเที่ยว เดินเกี่ยวก้อยชมงานนี้ มองเห็นลิเก ร้องจีบกันอยู่จูจี ฉันต้องหลับตาปี คิดถึงคืนนี้เมื่อปีกลาย เคยเคล้าคลอกัน ชิงช้าสวรรค์ก็ มี โอ้คำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมารวม ปิดทอง เกือบร้องว่าปิดทองพระกระเป๋าตังหายเลย รองเท้าหายก่อนกระเป๋าตังค์ เคยเคล้าคลอกันชิงช้าสวรรค์ก็ มี โทค่ำคืนนี้ ไม่มีเธอนั่งเคียงกาย ปิด ทองพระดูใจให้หาย ไม่มีเพื่อนชายเหมือนปีกลายมารวม ปิดทอง ขอบพระคุณครับขอบพระคุณคนรักแม่ทุกๆคนครับเดี๋ยวส่งช่วงต่อให้กับน้องสาวที่น่ารักของผมเลยกันแล้วกันครับน้องเปาเปาวลีพรพิมลครับ
หนุ่มทุ่ง กระโจมทอง ฝากเพล
นี่คือลูกหลานของท่านชาวสุพรรณบุรี
งรักลอยลง สู่
เราพร้อมใจกันปรบมือต้อนรับหลานเปาวลีพรพิมลครับ
ใจ ฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจ หวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี พบกัน ปีกลาย ก็เมืองเพชรนั้นไกล ไกล แค่นี้ แล้วยายไม่ มา หา เลยนี่เกือบจะปี ที่รอเช้า เย็น มี หนุ่ม ชาวกรุง ฝากความรักหมายมุ่งไม่วางเว้น ถึงมีสร้อยทอง200 เส้นก็ไม่เห็น ว่าเรียนเคียงชม แล้วเคยลืมใคร ข่าวว่าพบรักใหม่ นครปฐม น้องยังกล้ำกลืนฝืนใจคม สุดระทม แสนทรมาน มองยอดเขาวัง ยอดเขาสูงคอตั้ง จวนเสียดฟ้า ท้อบุญลูกนี้เพียงต้นหญ้า วาสนา จึงพา เป็นรอง สาวเมืองน้ำตาลฝากเพลงเศร้าลอยผ่าน จากใจ น้อง ขอ ถามสักคำยังคุณของ ทุ่งกระโจมทอง ไง มีสอง ใจ ขอบคุณค่ะขอเสียงตบมือต้อนรับกันดังๆอีกสักทีได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะโอ้ขอเสียงข้างหลังด้วยเอ้า <laughs> กรี๊ดมาตั้งแต่เริ่มขึ้นเลยนะคะก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีนะคะแฟนๆแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นะคะที่ วันนี้มากันเหนียวแน่นเลยนะคะขอบพระคุณคุณแม่ด้วยชอบใจใช่ไหมคะแม่คะโอ้ยน่ารักที่สุดเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งปีที่ รู้สึกตื่นเต้นมากๆเพราะว่าทุกๆปีที่มาเนี่ยแฟนเพลงแม่พึ่งก็จะมารวมตัวกันนะคะเพื่อที่จะมารำลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์31 ปีแล้วอันไหนใครมาทุกปีขอดูมือหน่อยแล้ว อย่าบอกนะมา31 ปีเลยเนี่ย <laughs> ดูท่าทางคุณแม่ชอบเนาะมาทุกวันเลยไหมคะแม่คะ เนาะมาให้กำลังใจกันทุกๆวันศิลปินมาแต่ละวันเนี่ยโหแน่นเวทีเลยนะคะวันนี้นอกจากปาวลีพรพิมลแล้วแล้วก็พี่ๆน้องๆจากแกรมมี่โกลด์นะคะยังมีอีกหนึ่งหนุ่มค่ะน้องสาวดีกว่าน้องสาวคนนี้อยู่ที่ รายการ The Voice นะคะลีลาเขาเด็ดมากๆมาเจอกับเขาเลยน้องเต๋า The Voice ค่ะ ตบมือต้อนรับนะคะ เรียกว่าน้องสาวดีกว่านะคะ น้องสาวคือน้องเต๋าเนี่ยคือเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วย แต่อาจจะไม่ใช่ลูกทุ่งโดยกำเนิดใช่ไหมจ๊ะ
<laughs> โอเคมาแล้วโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาเลยค่ะ <laughs> ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะลูก
สวัสดีค่ะเต่าทัศนัยนะคะหลายๆคนไม่แน่ใจว่าอาจจะคุ้นหน้าไหมนะคะจากรายการ The Voice Thailand นะคะ
ใน TikTok ดาว TikTok ร้องยังไงนะโชว์
เจ็บตรงนี้อ่ะปวดตรงนี้อุ้ยเจ็บตรงนี้ซอยดวดแน่เจ็บตรงนี้เจ็บไม่รู้จักแน่นอน นะคะ
<laughs> อยากให้กล้องแพนไปที่คุณแม่หน้าอย่างนี้เลยฮะ
ไม่จริงๆจริงๆต้องบอกว่าจริงๆก็เติบโตมากับเพลงลูกทุ่งค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆเคยเป็นนักร้องเดินสายประกวดเพลงลูกทุ่งมาก่อนเพราะว่าจริงๆแนวเพลงที่ฝึกร้องเพลงแรกเลยเนี่ยคือเพลงลูกทุ่งค่ะ
ค่ะ เพลงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วย สงสัยวันนี้ เขาเรียกว่าแบตหมดตั้งแต่เริ่มมาแล้วแหละ
แบตไมค์ชิงหมดแล้วแบตคนยังไม่ได้ใช้เลยนะ
โอเค เดี๋ยวเรามาร้องเพลงคู่กันสักหนึ่งบทเพลงนะคะ
ได้ขออนุญาตนะขออนุญาต
สาวนาสั่งแฟนร้องเป็นดูโอกันนะคะวันนี้
ค่ะ จะเป็นหนุ่มนาไหมครับผม
ตบ ได้ค่ะ เป็นผู้ชายให้หนึ่งวันก็ได้นะคะ คุณแม่จ๋าถ้าเกิดถูกใจตบรางวัลได้ ถ้าไม่ถูกใจไปตบหลังเวทีได้เลย
<laughs> นึกว่าจะบอกให้ตบคนนี้ได้เลย
ช่วยกันตบมือตามจังหวะให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจองติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ตัว
ได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่ง
สุดยอด
ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลงมาป่ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม
หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบางเน้อ อย่าให้คอย